ต่อเนื่องครับเส้นเรื่องอื่นๆท่านบอก นายอำเภอได้พูดไปหมดแล้วครับ ท่านก็ผมการ ดำเนินการตามนโยบายของท่านนายอำเภอนะครับพรุ่งนี้ผมก็จะ นำคณะจากเชียงใหม่นะครับเขาก็บินโดรนเอาโดรนนะครับบินที่ สถานที่นะครับป่าเลาะผาแดง ป่าเมียงนะครับเพื่อสำรวจ แหล่งน้ำ หรือ จะทำสิ่งไหนได้นะครับก็จะทำนะครับก็เป็นเรื่องด่วนเนื่องจากรัฐมนตรีมาที่เทศบาลบ้านเราวันนั้นนะครับก็สั่งอธิบดี สั่งลูกน้องนะครับลูกน้องของท่านก็โทรมาหาผมตะวานะว่า ตอนบ่าย วันที่14ท่านนายกนำผมไปกำผมจะ เอาโดรนบินสำรวจในสถานที่นี้นะครับ แล้วก็วันที่24 25นะครับผมไปทำฝ่ายนะครับกับผมไปหางบประมาณได้สองส่วน นะครับก็ ท่านผอ.หลายๆท่านนะครับก็เป็นหนี้ผมอยู่นะครับผมก็4-5 ท่านเนี่ย วันที่24 5เชิญนะครับต้องไปใจหนี้ผม นะครับเราจะทำงานกันอย่างนโยบายของท่าน ในอำเภอว่าภาคีเครือข่ายต้องช่วยกันนะครับเรื่องงบประมาณผมหามาได้แล้ว2-3ส่วนนะครับก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ไปทาง ท่านผอ.แล้วก็พ่อพี่น้องพ่อหลวงกำนันนะครับ เอาไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า และลำดับสุดท้ายเจ้าขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการณรงค์สารเร็วเจ้าผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งป่าข่าของเราได้มาพบปะกับทุกท่านเจ้า
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ ท่านพระครูประยุทธ์ศิลสุนทร เจ้าอาวาสเจ้าวาดวัดศรีบุญชุมนะครับเจ้าคณะตำบลศรีถ้อยนะครับ ท่านนายอำเภอแม่ใจนะครับท่านพิรัตน์จันทิมานะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการท่านสาธารณสุขอำเภอนะครับท่านพัฒนาชุมชนนะครับ ท่านพ่อกำนันนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านผู้ช่วยท่านสทนะครับ ท่าน รองสวัสดิ์โยปัญญานะครับท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต1นะครับท่านประธานกลุ่มผู้บริหารอำเภอแม่ใจนะครับท่านนราสุริยเพียงนะครับท่านประธานกลุ่มศรีสุขนะครับ ท่านผอ.นะครับยิ่งพรเจียตระกูลนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรวมถึงสื่อมวลชนนะครับครูชัยนะครับจาก G4 Music นะครับสำนักงานข่าวจากอมรินทร์ทีวีนะครับ PP TV แล้วก็ไทยนิวที่มาช่วยทำข่าวประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับตัวกับผมเองนะครับมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านทุ่งประข่านะครับ ถึงณเวลานี้ประมาณ4 เดือนนะครับ ก็ได้รับนโยบายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับในการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ปีนี้มีนักเรียน 36 คนครับ แล้วก็เป็นโจทย์หนึ่งนะครับที่บริหารจัดการโรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนขนาดเล็กยังไงนะครับเพื่อพัฒนาคุณภาพสู่เป้าหมายสูงสุดก็คือ ผู้เรียนนะครับก็ อาศัยการระดมความช่วยเหลือนะครับก็ได้รับคำปรึกษาจากผู้ที่ใกล้ชิดที่สุดนะครับเป็นลูกศิษย์ของเจ้าคณะตำบลศรีถ้อยนะครับแล้วก็ท่านพระครูวที่พระครูนะครับวัดฝายหินนะครับแล้วก็ทางฝ่ายปกครองและท่านนายอำเภอนะครับพอดีมาเข้าโครงการด้วยครับ6 ลักนะครับผมมาดูแล้ว6 ลักน่าจะไปเกิน4 ข้อแล้วนะครับรักป่า รักน้ำรักสิ่งแวดล้อมที่สำคัญคือรักแม่ใจไปด้วยกันนะครับผมก็เปิดติดตามตลอดนะทุกเย็น Facebook นะครับของข่าวของอำเภอแม่ใจของเรานะครับก็จะทำยังไงนะครับให้เราเป็นส่วนร่วม กับทางนโยบายของ ทางหน่วยงานต้นสังกัดด้วยแล้วก็ทาง อำเภอแม่ใจด้วยนะครับก็ได้ในสวนลิ้นจี่และก็สวนพฤกษศาสตร์นะครับที่วันนี้นะครับไม่อยาก ไม่ใช่ครับคือความเตรียมพร้อมนะครับในสวนพฤกษศาสตร์คือเรายังไม่ครบองค์ประกอบครับท่านเพราะว่าตัวชี้วัดมี5องค์ประกอบนะครับก็เลยวันนี้ขอแลกเลิกก่อนโดยวิธี สืบชะตาต้นไม้และก็บวชป่าก่อนนะครับโอกาสข้างหน้าถ้าหากพัฒนาได้ตามองค์ประกอบของสวนพฤกษศาสตร์ก็จะมีพิธีเปิดป่าเปิดสวนพฤกษศาสตร์เปิดป้ายนะครับโอกาสนั้นก็จะแจ้งทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับหน่วยงานต้นสังกัดนะครับแล้วก็ทางนายอำเภอนะครับก็มาช่วยเปิดป้ายเปิดสวนป่าในแห่งนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ มีส่วนร่วมนะครับทั้งแรงกายแรงใจนะครับแล้วก็แรงทรัพย์บริจาคนะครับทั้งในและต่างประเทศนะครับทางสิงคโปร์ก็ดีทางบังกลาเทศก็ดีนะครับแล้วก็หลายๆประเทศนะครับที่โอนเงินมาร่วมสมทบทุนงานบุญในวันนี้นะครับงานวันนี้คงจะไม่สำเร็จได้ถ้าหากความร่วมมือจากทุกท่านที่ได้เอ่ยนามมานะครับโอกาสข้างหน้านะครับตัวกับผมเอง เป็นผอ.ใหม่ด้วยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความอนุเคราะห์สนับสนุนช่วยเหลือจากทุกท่านที่กล่าวมานะครับวันนี้เป็นโอกาสดีที่เรามาร่วมบุญด้วยกันนะครับก็ต้องฝากทุกท่านไว้นะครับในโอกาสต่อไปในการร่วมบุญด้วยกันนะครับวันนี้ต้องขอกราบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับขอขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงนะคะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอพิรัตน์จันทิมาค่ะท่านนายอำเภอแม่ใจ และท่านสุวัฒน์โยปัญญาค่ะ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต1นะคะถวายผ้าจีวรค่ะเพื่อทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์บวชป่ารักษาพญาไม้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ นมัสการพระคุณเจ้าค่ะ พระครูประยุทธ์ศีรสุนทร เจ้าคณะตำบลสีถ้อยนะคะ รับถวายผ้าจีวรบวชป่าค่ะ
มาเชิญเลยครับคุณครูมา
นิมนต์ค่ะ
ถวายพร้อมกันเลย มาครับมาครับช่วยกันครับ เชิญครับเชิญครับ มาคุณหมอมาพี่
นั่นแหละ เอาสร้างภาพ นะ โอเค
เดี๋ยวเนาะ
เดี๋ยวมอบ
คือเลยเนาะ
หามอบให้นะ
เขาบวชต้นนี้ก็เลยเนาะ
ผมตอนนี้ก็จะเริ่มพิธีบวชป่านะฮะ
ลำดับต่อไปนะคะ เชิญท่านนายอำเภอค่ะนะคะ ท่านรองสุวัฒน์ค่ะ
มาวาดไทยวิดีโอ
กำนันผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการสถานศึกษานะคะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงเรียนนะคะ ร่วม คล้องผ้าจีวรนะคะพญาไม้ค่ะ บวชป่า
มาไทยพี่เลย
ในสวนป่าพฤกษศาสตร์โรงเรียนบ้านทุ่งป่าข่าต่อไปเลยนะคะ เรียนเชิญค่ะ
มาว่าพี่ เดี๋ยวจะอัดเก็บ เอาเลยยัง เอานี่ยกนี่เอานี่แล้วกันภาพรวมไปเอาไปยัง
ตอนนี้ทางอำเภอก็เริ่มมีการเปิดช่องประชาสัมพันธ์เพิ่มแหมหลายช่องเลยนะฮะ
วิวเนี่ย
ผม ได้ข่าวว่าตอนนี้ท่านนายอำเภอพิรัตน์จันทิมาเขาก็มีช่อง YouTube ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะเป็น
ครับ
ชื่อช่องอะไรอย่างนั้นที่ผมจำมาได้คุ้นๆอยู่นะเดี๋ยวต้องถามท่านนายอำเภอครับเผื่อมีใครอยากสนใจไปติดตามท่านนะฮะก็
นี่ ใจนะครับก็ ต้นนะครับวันนี้เขามาทำกิจกรรมสำคัญ 6 รอบ
จะได้ไปกดติดตามท่านนะฮะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ ที่อำเภอแม่ใจกำลังขับเคลื่อนอยู่พอทำไว้แล้วรักดินรักน้ำนะครับมันมีถึง6นะครับรักดินรักน้ำรักป่ารักชีวีรักสิ่งแวดล้อมแล้วก็รักแม่ใจวันนี้นะครับนำโดยพระครูประยุทธ์ที่กำลัง มอบผ้า บวชป่านี่นะครับก็คือรักป่านะครับวันนี้เรามาทำกิจกรรมเพื่อเป็นคิกออฟนะครับคือคนแม่ใจถึง66หมู่บ้านนะครับถึง 9,000 กว่าครัวเรือน 30,000 กว่าชีวิตเนี่ย7 อบทเนี่ยมาดำเนินการเพื่อตระหนักถึงคุณค่าของป่านะครับโดยทำกิจกรรมคือรักป่านะครับ วันนี้พระครูประยุทธ์เนี่ยอย่างห้องครับเพื่ออย่างห้องครับ
เพื่อส่วนหนึ่งนั่นก็เพื่อว่าเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจส่วนหนึ่งสืบชะตาคนสืบชะตาแม่น้ำและสืบชะตาต้นไม้เพราะว่าเป็นแนวคิด ของหลวงพ่อเจ้าคุณท่านโสภณพุทธโคดมเอามาฟื้นความ เป็นหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อพระจะพาหมู่พระหมู่เณรไปบวชป่าแถว ปางปุเลาะ
ครับ
ซึ่งนี่หลวงพ่อก็ อายุเยอะเขาก็มาสานงานต่อ มาเข้ากับโครงการหกรักคือรักป่า รักป่าและเขาก็จะรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสืบต่อไป
ครับวันนี้บ่ได้มีกระบวนป่านะครับมีการสืบชะตาสายน้ำตัวนะครับแล้วก็วันนี้เขาทำที่โรงเรียนเป็นศูนย์ พฤกษศาสตร์นะครับของโรงเรียนของท่านโรงเรียนผอ.ณรงค์สารเลี้ยวนะครับโรงเรียนทุ่งปะคาซึ่งมีน้องๆนักเรียนตัวเพราะฉะนั้นเราทำวันนี้ทุกภาคีเครือข่ายนำโดยพระสงฆ์องค์พระเจ้า ส่วนราชการท้องที่ท้องถิ่นนะครับแล้วก็ทุกภาคีเครือข่ายนะครับผู้สูงอายุต่างๆแล้วก็มีน้องๆเยาวชนที่จะได้มาเปิดห้องว่าเห็นนะครับคนรุ่นเฮาเนี่ยทำไว้ให้กับคนรุ่นหลังนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นงานที่เราจะต้องสืบสานรักษาต่อยอดแล้วก็ขยายผลไปติ๊กๆนะครับคือกิจกรรม รักป่าครับวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว ช่วงหน้าฝนนะครับเขาก็จะมีการปลูกป่านะครับแต่ช่วงหน้านี้นะครับเขามาบวชป่าเพื่ออนุรักษ์ให้คน รักป่าก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวเชิญชวนทุกท่านนะครับติดตามนะครับเดี๋ยวนี้เราจะไป บวชป่ากันนะครับเชิญติดตามไปดูนะครับไปตัวในอำเภอดามเลยครับ
ต้นตะเคียน
ต้องถ่าย
ทอง
ภาพรวมเลยนะน้องนะไปอ่านต่อ
นายอำเภอครับช่อง YouTube ของนายอำเภอชื่ออย่างครับ
ไปตัวในอำเภอดาม
ไปตัวในอำเภอดามนะครับ
ไปด้วยกัน
ใครติด อยากติดตามนายอำเภอกับช่องนี้ได้เลยครับผมกดติดตามกันตัวนะฮะ เป็นช่องทางที่ใจสื่อสารประชาสัมพันธ์นะฮะการทำงานของท่านนายอำเภอนะฮะ ไปตัวนายอำเภอดามนะฮะ
ต้นตะเคียนยักษ์นี่กัน เอา
นี่ฮะ
อันนี้ต้นตะเคียนนี่อาวุโสที่สุดแหละ
อาวุโสสุดละต้นนี้ก่อนนะครับเนาะ
ผู้หญิงจับผ้าเหลืองได้แหละ
ได้เลยครับ
ได้นอได้นอ
ไม่มีปัญหา
เป็นหมอเพิ่งแล้ว
ต่อเลยครับมัดต่อเลยครับ นี่บริษัทครับ
นี่ครับ
เอาช่วยกันมัด
ตอนนี้กำลังจะเริ่ม
มัดต่อเลย
บวชต้นนี้ก่อนนะฮะ
มาแม่มามามาแม่มาช่วยกัน
ตามคำบอกเล่าคิดว่าน่า
นี่ไว้
จะเกิน100 ปีนะฮะสำหรับต้นตะเคียนต้นนี้นะฮะ
เกินร้อยแน่ๆเกินร้อย
เกิน100 ปี
เดี๋ยวมัด บวชต้นตะเคียนเซตกับ
ต้นตะเคียนทองนะฮะ มีข้อมูลให้เรียบร้อย
ต้น ตะเคียนคู่
โอ้แม่ขอบพระคุณครับแม่ ผมว่าละว่าวันนี้ฝันตะคืนว่ามันต้องได้กินนี่
สักยัง
อย่างสักอย่างแน่นอนนะวันนี้นะแต่เลยเหรอ
โอ้นี่ตัวตอนี่ ตัวน้อยแต่
ขอบคุณมากเลยครับผม
เอาไปได้ไปแอลแพ้ตั้งมาเดียวเนาะ
โอ้ ลากกำปุ้งตัวใหญ่
เอา เรียบร้อยแล้วเนาะมาเอาเลยไป
สุดยอด ไป เอาพระสงฆ์ไป นิมนต์
ไปท่านนายกเดินแวดพุ่นเลย
อ้อมเลยครับผม ตกนะตกนะ
เอา ต้องใส่ผ้าต้องอันนี้ไว้นี่
บนครับ อ้อมเวลาได้ทำไมยกคนยกลงลงมาไหน
มาแวนมานี่แวนมานี่อ่ะ
ชยันโตโพธิยาโมเลสักกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยะ
เอากี่รอบ นะ
เลอปาลาจิตตปัลลังเกสีเสปัทวิโปคาเรอภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคาปโตปโม
มันบอกมาได้ละก้ามันได้ละ ได้กับมันเลยมันเลย
ปะตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโน ยิตังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง มโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิคัตวนะลพันตเตปทักขิเน
<laughs> เป็นมงคลแล้วนะครับเนาะผอได้มันโอ้โหสุดยอดเลยครับ
ครับ <laughs> สมใจแล้วครับ
สมใจนะครับตั้ง
ครับสมใจแล้วเตรียมงานมา 3-4 เดือนครับ
อืม ครับ
วันนี้ก็ได้มีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนมาช่วยกันนะครับทั้งฝ่ายปกครองทั้งในอำเภอด้วยนะครับเป็นประธานแล้วก็ท่านผู้ประยุทธ์ศิลสุนทรเจ้าคณะตำบลศรีถ้อย
ครับ ครับ อืมครับ
แล้วก็หน่วยงานต้นสังกัดจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต1นะครับ
ครับ
วันนี้ก็ทำงานมารู้สึกหายเหนื่อยครับมีทุกส่วน
อืม
มาช่วย
ครับ
ระดมทุนระดมกายในวันนี้ครับ
ครับและหลังจากนี้แล้วอันตั้งใจคร่าวๆว่าขั้นตอนต่อไปนี่อยากจะทำอะไรอย่างพ่องครับแล้วก็
อันดับ
มีอยากจะให้มีคนมาสนับสนุนตรงเรื่องอะไรอย่างพ่องที่ขาดเหลือตรงเนี้ยนะครับ
ครับ ครับในส่วนของสวนพฤกษศาสตร์ตรงนี้เดี๋ยวก็จะมีเรื่องของต้นไม้คู่รักครับผม ต้นไม้คู่รัก ที่ได้เป็นแลนด์มาร์คของอำเภอแม่ใจจะเป็นจุดเช็คอินของอำเภอแม่ใจตัวเองนะครับแล้วก็งบประมาณส่วนนี้ก็จะสร้างให้เป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่มีองค์ประกอบครบ
ครับ
ตามข้อองค์ประกอบของสวนพฤกษศาสตร์นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับของทั้งในโรงเรียนและก็นอกโรงเรียนตัวเองนะครับนอกเหนือจากต้นลิ้นจี่ต้นแรกของจังหวัดพะเยาอีกครับครับแล้วก็ถัดจากนี้มาก็เป็นนั่นสืบสายน้ำแล้วก็เป็นเขตอภัยทานในการปล่อยป่ากิจกรรมของโรงเรียนในปีการศึกษาหน้านะครับ
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ก็จะเป็นการนั้นเปิดโอเพนบ้านทุ่งปลาคานะครับ
ครับ
ทางนอกได้มาร่วมทำบุญนะครับแล้วก็พัฒนาโรงเรียนในโอกาสต่อไปครับ
อืม ครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้จะมีการปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้นก็ครับหรือ
ใช่ครับตรงนี้ก็คือต้องขอความอนุเคราะห์จากกรมป่าไม้มาดูก่อนนะครับว่า
ครับ
พันธุ์ไม้ที่เข้ากับที่ต้นไม้เดิมเนี่ยน่าจะเป็นประเภทไหนนะครับ
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็ส่วนที่โรงเรียนดำเนินการก็คือเป็นผักสวนครัวเป็นสมุนไพรเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้มีความหลากหลายแต่ก็บ่ทำลายในส่วนของต้นไม้พันธุ์เดิมนะครับที่
อืม ครับ
เปิ่นได้สร้างไว้ก่อนนี้นะครับครับผม
อ๋อ เพื่อสร้างป่ารุ่นต่อไปตัวเองเพื่อต้นไม้ใหญ่มื้อนี้มันล่มไปนะครับเนาะจะได้มีต้นไม้ได้สืบต่อไว้นะครับเนาะ
ครับ ครับผม ครับวันนี้คืออนุรักษ์ของเดิมให้มันสุดก่อนแล้วก็หาต้นไม้พันธุ์เดิมที่มาปลูกเพิ่มเข้าไป
ครับ
นะครับไปขอตั้งพื้นที่ตั้งข้างตัววันนี้ก็ขอจากด้านสวนด้านข้างหัน3-4ต้นที่ประเจเขตของโรงเรียนมารวมบทป่าตัว
ครับ อื
กลายเป็นการสร้างความร่วมมือกับชุมชนนะครับสร้างชุมชนเข้มแข็งตัวเองนะครับ
ม ครับ ครับโอเคครับผมขอบคุณท่านผอครับผมครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับผม
ไปเราไปดูต้นไม้กุลักกันต่อนะครับ ตอนนี้ท่านนายอำเภอกำลังบวชต้นไม้กุลักอยู่นะฮะ นี่ฮะก็การปลูกป่านี่คือต้อง มาดูตัวนะฮะว่าต้นไม้ที่จะมาปลูกในพื้นที่นี่เนี่ยมันจะเป็นประเภทอะไรอย่างนะเพื่อที่จะ อยู่ร่วมกันกับต้นไม้ ของเดิมของเปิ้นได้นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับตัวในอำเภอดามนะฮะนี่ปลูกเรียบร้อยนะฮะต้นไม้กุลัก
อีหน่อย
<laughs>
มาวัด
เจ้า เป็นคนละสายพันธุ์ไปเลย
อีกอ่ะอีกอ่ะ อีกอ่ะ อ้าวเชิญครับ
โอเคครับ
นะคุณหมอมาเฮียครับฮักกับสอทอก็ได้จีเป็นยัง รักพี่รักน้อง รักแบบพี่รักน้อง
<laughs> นี่ครับ ต้นเลียงพึ่งกับต้นตะเคียนซ้ายครับนี่ฮะ
ไม่เป็นไร โอ้คนนี้
นี่ฮะซ้ายมือจะเป็นต้นตะเคียนซ้ายขวามือต้นเลียงพึ่งครับ
กันเนี่ย
เป็นไฮไลท์ของที่นี่แห่งตีหนึ่งครับต้นไม้กูรักนะฮะ